ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่สีชมพู เปลี่ยนที่ยืนเปลี่ยนที่ยืนเปลี่ยนคนด้วยเปลี่ยนคนด้วยเดี๋ยวมันหนักคอ อันดับสองเป็นสีเขียวอันดับสามสีเหลืองและอันดับสี่สีฟ้ายืนที่เดิม
ดูรวมๆแล้วของรางวัลก็น่าจะได้พอๆกัน
ไอ้ต่างกันที่เบียร์ครับอาจารย์
โอเค
อันดับสุดท้ายเบียร์น้อยสุดครับผม
ต่างที่เบียร์
เบียร์น้อยสุด
อ่าต้องไปแบ่งกันทานแล้วกันนะ
อันดับสองนะครับโอ้โห มาลัยมงคลครับอันดับสี่
คนรับรางวัลอยู่เป็นรถพุ่มพวงเลยดูดิเนี่ย
ครับเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายเหมือนเดิมที่หนึ่งนะครับฮูลาฮูปก็ยังเป็นสีชมพู ที่สองเป็นสีเหลืองสีเหลืองเป็นที่สองครับโอเคฮูลาฮูปห่วงเสน่ห์
สีฟ้าสู้ไม่สู้ สีเขียวสู้ไม่สู้ ชมพูสู้ไม่สู้ เหลืองไหวไม่ไหว โอ้โห
เอาละครับอันดับหนึ่งเป็นสีเหลือง นะครับคะแนนนำอยู่สีฟ้าถ้าเข้าที่หนึ่งคุณแซง อ่ามีโอกาสนะครับ โอเค
ไปกลับนะไปถึงคนสุดท้ายแล้วก็กลับมาถึงคนหน้านะ
ไปกลับ แล้วแล้วถ้าไปไม่กลับล่ะครับ
ไปไม่กลับ
หลับไม่ตื่น
ไปไม่ตื่นเลยแหละพร้อมเตรียมตัว ระวัง
เริ่มแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหสีฟ้าไม่นำเว้ยอย่างนี้อ่ะสีฟ้า
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็วเร็วไปไปไปเร็วฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปไปสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าฮึบฮึบสีเขียวยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปไปไปลุยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ชมพูนำตอนนี้ชมพูครับเอาครับเอาครับชมพูมา
ชมพูนำครับชมพูเร็วชมพูกลับแล้วชมพูกลับแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ยชมพูไปเฮ้ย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 ไปยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  ถูกแล้ว ชมพูมาเขียวตามเขียวตาม เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปไปเร็วเร็วเขียวมาเขียวมาเขียวมา เร็วเร็วไม่ได้ไม่ได้ไป ไปไป
ทีหนึ่งเข้าไปแล้วครับ
ไป ชมพู เฮ้ยเฮ้ยยังไงเขียวมาเหลืองฟ้าฟ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขียวฟ้าเขียวเหลืองเหลืองเหลืองฟ้า เฮ้ย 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 เขียวสาม และ
เอา
เฮ้ย
เหลืองนำครับ
มือมือ
เหลือง
มืออย่าใช้มือ
ใช้มือเปล่านะครับใช้มือไม่ได้
อย่าใช้มือ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่สีฟ้าสีฟ้าเฮ้ย
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวสุดยอดยกหมุนตัวหมุนตัว
อ่าสีเหลืองใช้มือสีเหลืองใช้มือเริ่มใหม่
มือมือ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มือมาเฮ้ยมามาเอาลูกบอลมาไป
เริ่มใหม่
ใช้มือใช้มือห้ามมือ
สีเหลืองเริ่มลูกเล็กสีเหลืองเริ่มลูกเล็ก
ห้ามนะห้ามนะ
สีเหลืองนะครับเริ่มลูกเล็ก
ชมพู เขียว
ชมพูเขียว ตอนนี้เหลืองเหลืองกับฟ้าเหลืองกับฟ้า เร็วเร็ว
หมุนมาหมุนมามือมือเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เร็ว
อ่ะหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียว
ฟ้าเริ่มใหม่
หมุนอ่ะหมุนไปหมุนไปหมุนไปเนี่ยเนี่ยคนเฮ้ยสุดยอด
เร็วเร็ว นั่งลงดิสีฟ้านั่งลงนั่งลงสีฟ้าคนที่สองนั่งลงคนที่สองนั่งลงก่อนให้บอลมันหน่อยไหลมาก่อนให้บอลมันไหลเข้าทางก่อน
โอเคเฮ้ย เฮ้ย หมุนไปหมุนไป ดักดัก
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เร็ว
หมุนไปหมุนไปหมุนมา
หมุนหมุนเร็วเร็วทีมที่สามทีมที่สาม
เอาให้ดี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 ลงไปลงไปลงไป
อ่าหล่นนะหล่นเริ่มใหม่นะ ลูกโป่ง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 
หมดแล้
ยังยังต้องลูกโป่งอันสุดท้าย ลูกโป่งอันสุดท้ายไปเอาลูกโป่งมา สีเหลืองเร็ว สีเหลือง มีไหมครับมีไหม อ้าว รถใครเนี่ย มีไหมครับอีซูซูสีขาว
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักกรรมการ กองเชียร์แดนให้ฟัง